วันนี้เข้มข้นทุกอนู
ว้าว
ลุ้นระทึกทุกย่างก้าว
ขอแสดงความยินดีกับคุณ
กับการค้นหาสามคนสุดท้ายเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ
คุณ ผมไม่รู้เลยนะว่าพี่บิ๊กป่วย
ซึ่งตอนนี้เราได้ผู้เข้าแข่งขันจากสาย เอ ผ่านเข้าไปรอในรอบต่อไปแล้วสามท่าน
คุณเอฟรัตพงศ์ครับคุณใบเตยศิริรักษ์ครับคุณเมจิพัชรานิตครับ
ถึงเวลาของสาย บี ลงสังเวียนฟาดฟันเพื่อช่วงชิงสามที่นั่งสุดท้ายในรอบชิงชนะเลิศ
ปัญหาสุขภาพหลอดเลือดในสมองตีบใบหน้าฝั่งซ้ายตาจะตกแล้วก็ปากจะเบี้ยวนิดหน่อย
และทุกๆคนเอาใจช่วยนะครับน้องน้ำทิพย์ครับ
ถ้ามีคะแนนร้อยก็คือร้อยเต็มครับ
ไม่ใช่ตามอง
เรานึกไม่ถึงเลยว่าวันนี้คุณจะร้องได้ดีขนาดนี้
ว่าหนูเก่งค่ะ
คือคุณมีเสน่ห์บนเวทีมากเอิร์ธขึ้นไปบนเวทีพี่จะนึกถึงพี่กันอาจจะเสพการเต้นใกล้เคียงกันในสมัยนั้น
แปลกๆนะ
คร่ำครืนดังเพลงสวรรค์
เทียนจุดเวียนพระพุทธา
น่าจะถึงรอบชิง
สามคนสุดท้ายที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศคือใครวันนี้รวมลุ้นผลพร้อมกัน